สวัสดีครับเพื่อนๆเทรนเนอร์ชาวโปเกมอนโกทุกคนนะครับ วันนี้พอดีมันมีอัปเดตมาใหม่นะฮะ หลายคนก็อาจจะยังไม่ได้อัปเดตนะฮะ แต่ผมก็ได้อัปเดตมาแล้วนะครับ เป็นโปเกมอนโกนะฮะ เวอร์ชัน ศูนย์จุดหนึ่งเก้าหนึ่ง นะฮะ หนึ่งเก้าหนึ่งจุดศูนย์ นะฮะ ก็มีอัปเดตที่น่าสนใจหลายๆเรื่องนะครับ อ่า หลายๆเรื่องเลยที่น่าสนใจนะครับ อ่า อย่างแรกเลยนะครับ ก็คือเรื่องของ loading screen ใหม่นะครับ ก็ใช้ธีมผีนะฮะ ใช้ธีมผีมาในการโหลดนะฮะ แล้วก็ตัวโปเกมอนหลักๆก็ยังไม่เผยโปเกมอนตัวใหม่ๆนะ อ่า ก็ยังมีเมกาเกงก้านะครับ มีไดโน่นะฮะ อูแบทนะครับ อ่า อะไรอะ โกโท โกโทริต้านะครับ แล้วก็อีแรงนะฮะ วีมืด แล้วก็แกสตี้นะครับ หรือว่าไอ้ผี ผีแก๊สเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นตัวแบบนี้นะฮะ แต่รู้สึกมาช้าไปนะ จะหมดกิจกรรมอยู่แล้วนะครับผม แต่ว่าสิ่งที่น่าสนใจนะฮะ ก็คือตัว อ่า เดี๋ยว เดี๋ยวผมให้ ให้ ให้ดูจาก จากตัวหน้าจอแล้วกันนะครับ ก็คือเราสามารถนะครับ เวลาเรา เวลาเราเข้าไป battle นะครับ เวลาเข้าไป battle ไม่ว่าจะเสาดำหรือว่า พี วี พี กับเพื่อนเนี่ยนะฮะ สิ่งที่เปลี่ยนไปก็คือเราสามารถ เวลาเราเลือกทีมครับ เวลาเราเลือกทีมนะครับ เราสามารถกดนะฮะ เนี่ย กดค้างนะครับ มันจะเห็นเลยว่าโปเกมอนตัวนี้นะครับ มีท่าอะไรบ้าง อ่า นะครับ มันง่ายขึ้นเมื่อก่อนเนี่ย เวลาเราเลือกตัว โอ้ บางทีเราลืมไม่ได้ mark อะไรไว้เลยนะครับ ไม่ได้ mark อะไรไว้เนี่ยนะครับ เราก็ต้องออกจากตัว พี วี พี แล้วก็ไป ไป ไปดูโปเกมอนก่อน อะไรบางทีมันจำยากนะฮะ แต่อันนี้ก็ง่ายขึ้นนะครับ อ่า ผมนี่ชอบเลย เพราะว่าผมไม่ค่อยชอบเปลี่ยน ผมไม่ค่อยชอบเปลี่ยนชื่อโปเกมอนนะครับ ไม่ค่อยชอบเปลี่ยน แล้วก็ไม่ค่อย คือถ้าไม่จำเป็นจริงผมจะไม่เปลี่ยนชื่อเลยนะครับ อ่ะ ต่อมานะครับ ฟีเจอร์ต่อมาอันนี้ผมชอบมากเลยนะครับ ก็คือตอน พี วี พี นะครับ คือตอน พี วี พี เนี่ยนะครับ เอาเวลาเปลี่ยนตัวเราต้องกดปุ่มเปลี่ยนตัวใช่ไหมครับ พอปุ่มเปลี่ยนตัวเด้งขึ้นมาแล้วถึงจะเปลี่ยนได้บางทีเนี่ยนะครับ เรากดปุ่มเปลี่ยนตัวแล้วมันไม่เด้งครับ มันทำให้เสียโอกาสเวลาต่อสู้นะฮะ ทำให้เราแพ้ได้ง่ายๆเลยนะฮะ ทีนี้เปลี่ยนใหม่เนี่ยเขาเอาปุ่มเปลี่ยนตัวมาไว้ด้านขวาเลยครับนี่นะฮะ เปลี่ยน เปลี่ยน เปลี่ยนมาไว้ด้านขวานะฮะ เวลากดเปลี่ยนก็กดได้เลยนะครับ กดได้เลยเร็วขึ้นนะฮะ แต่อย่าไปเผลอกด <laughs> เพราะว่าผมชอบวางมือไว้ตรงนั้นเวลากดท่านะครับ ก็ยังไม่ชินเท่าไหร่นะฮะก็ยังไม่ชินเท่าไหร่ แต่ก็ช่วยช่วยให้เราเล่นได้ง่ายขึ้นแหละนะครับ คือคือ ยู ไอ มันมันเปลี่ยนที่วางไม่ได้แน่นอนแหละดูแล้วตรงนั้นน่าจะเร็วที่สุดแหละนะครับ ก็ต้องต้องซ้อมต้องฝึกกันนะครับ พี วี พี เนี่ยผมอยากให้ พี วี พี กันมากเลยนะครับ เพราะว่าทั้งได้ทั้งดัตได้ทั้งตัว ได้ทั้งหินอะไรต่างๆหินชินโอหิน อะไร หินกลายร่างทั้งหลายแหละมาจาก พี วี พี ทั้งนั้นเลยนะฮะ เออบางคนก็หาหินชินโอไม่ได้เลยขอโทษนะครับพวกผมมีเป็นกระบุงลบลบกันเป็นเป็นสิบสิบอ่ะ ผมว่าของผมเนี่ยลบเป็นร้อยอ่ะนะครับ หินอ่ะนะฮะเพราะว่า พี วี พี ทุกวันครับและได้ดัดด้วยนะครับ อ่าประมาณนี้อันนี้คือ คือสิ่งที่เพิ่มเข้ามาแล้วก็เป็นสิ่งที่ น่าสนใจ นะครับสำหรับ อัปเดตรอบนี้นะครับ อัปเดตรอบนี้ แล้วนอกจากนั้นนะครับ นอกจากนั้นนะครับ หน้า detail อ่าหน้า detail ของ ของโปเกมอนนะครับ ในเมนูเนี่ยเพิ่มมาแล้วนะฮะก็คือเมื่อก่อนสมมุติเราอยากรู้เอ๊ะตัวนี้ เราจับไปกี่ตัวนะฮะมี shiny ไปกี่อ่ามี shiny หรือยังอะไรพวกนี้นะครับ หน้า detail ในโปเกเด็กเราต้องไปต้องออกก่อนแล้วก็ไปกดโปเกเด็กแล้วก็เข้าไปนะแต่อันนี้ง่ายขึ้นแล้วก็คือมีเมนู สมมุติเราเข้าหน้าตัวโปเกมอนนะครับ ก็จะมีเมนูโปเกเด็กให้เลยแบบนี้นะครับ ง่ายดีนะครับเออก็สะดวกสบายแล้วอีกหน่อยเนี่ย อาจจะมี information หรือว่าข้อมูลอะไรเยอะมากกว่านี้นะครับ ต้องรอให้เขาปล่อยออกมา เขาบอกว่ามีแน่นอนนะฮะ เช่นจับจากที่ไหนอะไรที่แบบเป็น detail ละเอียดละเอียดนะฮะ เดี๋ยวเรามาดู เดี๋ยวถ้ามีฟีเจอร์ใหม่ผมก็จะมาพูดถึงอีกเหมือนกัน นะครับผม อ่านอกจากนั้นก็มีเรื่องแก้บั๊กนะครับ แก้บั๊กต่างๆที่ประสบปัญหากันนะครับผมที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ ก็จะมีเรื่องของเวลาเราเชิญไปตีบอสนะครับ แล้วเกิดโปเกมอนในในในตี้ของเราตายหมดนะฮะหรือพลังหมดแล้วนะฮะเรากลับเข้าไปตีบอสอีกไม่ได้ อะไรอย่างเงี้ยนะครับเขาก็แก้แล้วนะฮะ แล้วก็แก้ปัญหาเรื่อง Adventure Sync แล้วนะครับ Adventure Sync เนี่ยตอนที่อัปเดตคราวก่อนเนี่ยมัน sync ไม่ได้นะครับ บางคนมัน เอาไปเดินแล้วเอ๊ะไม่เห็นขึ้นอะไรเงี้ยเขาแก้แล้วนะครับผม แล้วก็แก้ปัญหาเรื่องเอ่ออะไรอ่ะ ไอเวลาเราชนะใน Go Battle League แล้วไม่ได้ไม่ได้ ไม่ได้ไม่ได้คะแนนหรือว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้บันทึกว่าเราชนะอะไรเงี้ยนะครับ ก็แก้ไขหมดแล้วนะครับ แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งนะครับ อันนี้เป็นข้อมูลจาก กลุ่มที่เขาเรียกตัวเองว่า เป็นโปเกมไมเนอร์นะครับ ก็คือพวกนักขุดทั้งหลายแหละเขาเวลาเขามี โปรแกรมอัปเดตหรือว่าไอแอป Pokemon Go อัปเดตใหม่เขาจะไปขุดข้อมูลมาครับ อ่าซึ่งมันมีข้อมูลน่าสนใจมากเลยนะครับ ที่เป็นไฮไลท์เลยนะฮะก็คือ เดี๋ยวมันก็จะมีการเชื่อมต่อกับโปเกมอนโฮมนะฮะโปเกมอนโฮมก็จะเป็นแอปแอปหนึ่งนะครับ ที่เอาไว้เก็บโปเกมอนนะฮะอย่างของเราเล่นโปเกมอนโกเนี่ยก็สามารถเอาไปเก็บได้นะครับ แต่ว่าเอาออกมาไม่ได้นะครับ คนที่เอาออกได้คือพวกที่เล่นเกมภาคหลักนะครับ แต่ถ้าเอาไปเก็บในโปเกมอนโฮมนะฮะ เราก็จะได้อาจจะได้กล่องดำ นะแลกกลับคืนมานะฮะ อ่า อันนี้คือคือข้อแลกเปลี่ยนเดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวถ้ามันมาเดี๋ยวผม อ่าเดี๋ยวผมมามามาอธิบายฟีเจอร์อีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกอันนึงก็คือที่เขาค้นเจอก็คือระบบ level up ครับผม ก็คือนอกจากเลเวลจะมีแค่ สี่สิบ นะตอนนี้นะฮะ ก็จะมีเกินแน่นอน นะฮะ ส่วนการที่จะอัพเลเวลผมว่ามันไม่ไม่ใช่แค่เก็บ เอ็กซ์ พี ละ อาจจะต้องมีการทำ quest นะฮะ นอกจากทำ quest ก็อาจจะต้องมีการเก็บหลงเก็บเหรียญนะฮะ อะไรก็ว่าไป นะฮะ แน่นอนนะฮะ อ่า มันต้องมากกว่าการเก็บ เอ็กซ์ พี นะครับผม แล้วก็มีโปเกมอน Gen หก มาให้เห็นด้วยนะครับ อันนี้ที่เขาขุดมานะ ก็คือมี มีอะไรอ่ะ มี มีโค้ดออกมานะฮะ ก็เดี๋ยวมาก็ค่อยว่ากันครับพวกนี้นะครับ อ่า มีโปเกมอน Gen หก เอ่อ ผมไม่แน่ใจว่าตัวอะไรบ้างนะฮะ น่าจะเป็นพวกดาบเท่าที่ดูนะฮะ พวก พวกไอ ไอ ไอพวก เอ่อ เดี๋ยวผมให้ ให้ดูรูปแล้วกันนะครับ พวก พวกเป็นดาบกับโล่นะครับ เป็นโปเกมอนดาบกับโล่นะครับ อ่า แล้วก็ เปิบนะฮะ เอ็กซ์ แอล Candy นะครับ ก็จะเป็น Candy เหมือนเป็น Rare Candy ขนาดใหญ่อะไรประมาณนี้ผมไม่แน่ใจนะ เดี๋ยวมาค่อยว่ากันนะครับ แล้วก็มีเรื่อง ยู ไอ ที่เปลี่ยนไป อันนี้ได้บายไปคราวที่แล้วแล้ว แล้วก็มีเรื่องของ อ่า อะไรอ่ะ อ๋อ Cache Location อันนี้มีแล้วนะครับ แล้วก็มี Asset มีของไอเทมใหม่ด้วยนะฮะ ซึ่งมาถ้าชัดเจนยังไงมีไอเทมอะไรเดี๋ยวผมอัปเดตอีกทีหนึ่งนะครับ อ่า แล้วก็ Mega นะครับหลังนอกจากนั้นก็ไม่ค่อยมีอะไรที่ผมสนใจก็คือเรื่องของ Level Up นะครับสำหรับคนเล่นใหม่ไม่ต้องห่วงเรื่องเลเวลนะฮะ เล่นไปเรื่อยๆเลย นะครับ เล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องโอ้ เอาเป็นเอาตายเพื่อให้ได้เลเวลสี่สิบนะฮะ ไม่จำเป็นนะฮะ ค่อยๆเล่นไปนะครับ ส่วนโปเกมอนใหม่ๆก็ค่อยจับไปครับ เดี๋ยวมันมีมาให้จับแน่นอนอย่างมิวทูเนี่ยผมว่ามีมาแน่นอนนะฮะ โอเคนะครับสำหรับเช้านี้ก็ไว้แค่นี้เดี๋ยวผมต้องไป ออกกำลังกายนิดหน่อยนะครับ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาถ้ามีอะไรอัปเดตเดี๋ยวผมจะทำคลิปอีกทีหนึ่ง นะครับ เพราะผมอยากทำคลิปสำหรับมือใหม่ด้วยนะครับ มีคนขอเข้ามานะครับ โอเคสำหรับคลิปนี้ไว้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ